เช้า กลางวัน เย็น ก่อนนอน แปรงฟันตอนไหนสำคัญที่สุด คำตอบก็คือ แปรงฟันก่อนนอนสำคัญที่สุด เพราะอะไรไปฟังกันเลยค่ะ เหตุผลที่หนึ่ง ช่วงที่เรานอนไม่ค่อยมีการขยับของขากรรไกรและลิ้น ทำให้มีปริมาณน้ำลายที่หลั่งออกมาน้อยลง เมื่อเทียบกับเวลากลางวัน ซึ่งเป็นเวลาที่เราทำกิจกรรมทั้งวัน ในเวลากลางวันมีการผลิตน้ำลายออกมาตามปกติ น้ำลายที่ออกมาสามารถช่วยควบคุมสมดุลในช่องปาก และลดโอกาสการเกิดฟันผุได้ โดยปกติแล้วน้ำลายจะทำหน้าที่เป็นสารบัฟเฟอร์ ควบคุมความเป็นกรดด่างให้เหมาะสม ซึ่งในเวลากลางคืนตอนที่เรานอนมีน้ำลายออกมาในช่องปากน้อย ยิ่งถ้าเราไม่แปรงฟันทำให้มีเศษอาหารและคราบอาหารในช่องปากเยอะ สมดุลในช่องปากจะถูกรบกวน เพราะฉะนั้นการที่เราไม่แปรงฟันก่อนนอนจะเพิ่มโอกาสให้เกิดฟันผุได้ง่ายค่ะ เหตุผลที่สอง โดยปกติแล้วระยะเวลาที่เราเข้านอนประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง ซึ่งเป็นเวลาที่ค่อนข้างนานเลยนะคะ การที่เราไม่แปรงฟันก่อนนอนทำให้คราบอาหารที่เราไม่ได้แปรงฟันออกไป ยังคงค้างอยู่ในช่องปากของเราเป็นเวลานาน คราบอาหารเหล่านี้จะส่งเสริมให้เชื้อแบคทีเรียมีจำนวนมากขึ้น แบคทีเรียที่เพิ่มขึ้น สร้างกรดมาละลายผิวฟันมากขึ้น ทำให้คนที่ไม่แปรงฟันตอนกลางคืนจะมีฟันผุง่ายกว่าปกติค่ะ การแปรงฟันในช่องปากช่วยลดคราบอาหารที่เกาะที่ผิวฟัน ช่วยลดปริมาณแบคทีเรียในช่องปาก และช่วยทำให้ลมปากสดชื่นด้วยนะคะ โดยแปรงฟันครั้งละ สองถึงสาม นาทีนะคะ สรุปว่าการทำความสะอาดโดยการแปรงฟันและใช้ไหมขัดฟันในตอนกลางคืนสำคัญที่สุด แต่ในมื้ออื่นๆก็ยังสำคัญอยู่นะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วและมีคำถามเพิ่มเติม สามารถฝากคำถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพฟันทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ไลน์ตามนี้ค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพฟัน ก็อย่าลืมกดติดตามที่มุมด้านล่างขวาตรงนี้ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของหมอโอนะคะ สำหรับวันนี้หมอคงต้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ นอกจากแฟนเพจ dental lover dot com by หมอโอ แฟนเพจคลินิกทันตกรรมหมอโอ ก็ยังมีแฟนเพจกลุ่มคนรักหมอโอด้วยค่ะ ซึ่งหมอโอก็อยู่ทั้งสามแฟนเพจเลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการเข้ามาทักทายกัน ก็สามารถเสิร์ชใน Facebook ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ